สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ รถหัวลากคัสซีเข้ามาเพิ่มนะคะ เป็น Hino Mega Series 500 นะคะ เครื่องยอดฮิตเลยนะคะ jo7e 210 แรงเทอร์โบนะคะ Common Rail คัสซีนอกค่ะ คันนี้คัสซีมาสวยๆนะคะ เป็นคัสซีเรียวปลายนะคะ ยาวประมาณ 5 เมตรถึง 5 เมตร 50 นะคะ ลูกค้า ถ้าท่านใดกำลังมองหารุ่นนี้ อยากจับอยากจองไปไว้ใช้งานนะคะ สั่งสเปคที่ใช่เลือกสีที่ชอบกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาดูตัวจริงนะคะ มาทดลองขับได้นะคะที่อู่นะคะ พิกัดอู่อยู่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ เบอร์โทรติดต่อ 0610920037 ค่ะ อยากได้สเปคไหนเข้ามาจับมาจองกันมาสอบถามได้นะคะ ทางร้านมีออกสดไฟแนนซ์แล้วก็ธกสนะคะ ปรึกษาได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันค่ะ ภายในก็จะประมาณนี้เลย ทางร้านจะทำความสะอาดให้ใหม่นะคะ คันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ เบาะทางร้านหุ้มให้ใหม่นะคะ มีเช็คระบบแอร์เครื่องเสียงของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีจอ Android ติดตั้งให้ทุกคันเลย เดี๋ยวจะพาไปชมตัวเครื่องกันนะคะ ตัวเครื่องมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้า เป็นเครื่อง jo7e นะคะ หัวตอนเดียว ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่แนะนำเลยค่ะคันนี้ คัสซีสวยๆ เครื่องเนียบๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปชมอีกฝั่งกันค่ะ ราคาไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ อยากได้เป็นชุดแต่งแบบไหนสเปคไหนสอบถามราคากันเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวเครื่องอีกฝั่งก็จะประมาณนี้เลยค่ะลูกค้า สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นช่วงเกียร์นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมคันต่อไปในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ